เฮ้ยไม้ตายเขาตายเขาตาย
สวยมามา
เขาตายเฮ้ยตาย
ตกมา
โอ้โห
ตกมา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 โซนไปตั้งโซนไปตั้งโซนฟังกูไปตั้งโซน
เยอะในวอลเยอะมาก
อย่าไปตั้งโซน
มัน
ไปตั้งโซนไหวเอาศพมาเอาศพมา
อู้หู
คนขับใครเหมือนดีดอะไปไหน
มารวมหน่อยมารวมหน่อย
ไฟสุดท้าย
มารวมในอุโมงค์ที่เราเล่นที่เราชนอ่ะ
กูหาทางออกเออข้างหน้ามาตามกูมา
ไฟสุดท้ายเว้ย
เฮียไม่ได้อุ้มนานเนาะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันนะ
ไฟสุดท้ายเว้ยคนดู สามคนนั้นต้องเอานะ
มันเราทำได้ขนาด
อืม
มาเป็นสกอร์ได้เท่าเราเลยเฮีย อะไรนะมึงเอาอะไร
คนดูแฮชแท็กหน่อยโกดโกดหัวใจดำโกดหัวใจดำ พลัง SMD คนทัวร์ดุนดัวดูดูทัวร์ลุงลี ช่วยกันหน่อย
เขาเรียกว่า
ทำได้
เงาเอาจริง
SMD ยังทำได้เลยโกดต้องทำได้ดิวะ ไอสัตว์
ไหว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 กองหน้าฟังนะ ขอพูดย้ำรอบสุดท้ายไม่กดดันตามพี่ตามฝ่ายกับพี่นี่แล้วก็ไม่ต้องรีบรอดูจังหวะแบบว่าเอาง่ายคือตัวเองอ่ะรู้ตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องนั่งบอกตลอดเอามันเออ
หัวใจดำมาหน่อยน้องหัวใจดำ เอาหน่อยเว้ยให้สมเป็นน้องหน่อย ไฟนี้แหละไอ้ที่มันเอาใครมาก็ช่างแต่มึงไหวเว้ย ไอ้คนที่มาช่วยมันคงไม่อยู่กับมันมันตลอดหรอกมันออกปุ๊บมึงก็ค่อยตีแค่นั้นเอง
แล้วเวลาแลกบ้านแลกอะไรอะหูอะฟังแล้วก็แล้วก็มืออะขยับไม่ใช่แบบมึง ไม่ใช่แบบว่ามึงมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าคือทิ้งก็คือทิ้ง ว่าไง ว่าไง
มึงบอกแอดมินประเทศสตาร์คอมมูตอบทีเคดิจะปลดแบนไปเทศเพชรแน่นอน
ไม่ไม่ตีได้กี่โมง
ตอบ ticket ดีจะปลดแบนไป test มันโอ้โหแป๊บนึงเถอะ
ตีได้กี่โมง ฮะ เฮ้ยตีได้กี่โมงมาจี
ดุยอะไรหมดไอ้มาดิดุย
ตีได้กี่โมงครับสภาตีได้กี่โมง
ฟังหนึ่ง ครับ เนี่ยไอ้ดุยพี่ก็มาคัดคนเนี่ยมึงไม่มาคัดนะเผื่อมึงอยากได้เอามีคนเก่งๆเยอะนะ แรงตามลมก็น่าจะมี มึงถามคนดูคนดูครับถ้าไอ้ไอ้ดุยมีไอ้ดุยไปรับ คนฝีมือคนดูว่ามีไหมมีอยู่แล้ว ไหวนี้ยอมให้หลุยเสียงดังๆได้เลยครับครับพี่เอกขอบคุณครับ คนดู ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ ไอ้ตั้มจับได้ไหมสกอร์สี่สี่มันก็แพ้ที่นี่เดี๋ยวมันก็จะโดนห้าสี่ที่นี่ สกอร์ประวัติศาสตร์ เอาหน่อยไว้น้อง สกอร์ประวัติศาสตร์
เพื่อนมา
หลุยบูมหน่อยละเลย
พี่เหลี่ยมขอบูมหน่อยให้มันแผ่ขวาเวลาบูมช่วยกดไมค์ให้มันแผ่ขวาให้มันเหมือน
มึงฟังนะไฟนี้ไฟตัดสินพวกมึงทำได้มันต้อง
เชื่อกูบูม
มึงพวกมึงนะ
มา
ไหวนะ
มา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 เอาเจ้
ต้องคิดเยอะ
อุโมงค์อุโมงค์สีด
พี่หลุยไม่ต้องไม่ต้องกักศพไกลเกินนะแบบว่านึกออกไหม
ำภาพเหมือน SMD แน่นอนครับสู้อุโมงค์โอเค
เล่นเล่นดึงศพ
ตายยากๆนะฟังกูตายยากๆขอแข็งๆ
เอางี้สายตามึงต้องไวอ่ะง่าย
เพราะว่าฟิว
มือต้องไวตาต้องว่องอ่ะ
ไม่ไม่มันเล่นทะลุมันเล่นทะลุไอ้พวกเฮียน่ะมันเล่นทะลุมันเล่นแบบทะลุมาเลยอะทะลุแบบขึ้นสูงอะมันทะลุมากากบ้านเรา
รถด้วยนะตอนจะรู้มา
ไม่เราเฮ้ยพี่เหลี่ยมรู้นะต้องทำอะไรรู้อยู่นะมองตารู้ใจนะ มองตารู้ใจนะมองตารู้ใจนะ
แล้วกูมาแล้ว
จบนี่เราต่อได้กู จบนี่เราต่อ
ลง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 
แมนแมนมามามาน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คว้าอาวุธ
เฮ้ยพี่แมนพี่แมน
อย่า
พี่แมน
นะตายยากๆฟังกูขอตายยาก
ไอ้หลุยต้องเล่นไม้ว่ะว่าไอ้หมุยไอ้หลุยเล่นไม้ไหว
ๆฟังกูรอดูว่ามันจะเล่นยังไง
มันจะสนับ
ใครอ่ะเฟอร์เฟอร์รี่ใครอ่ะ
มันจะเล่นยังไงแผ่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 ทุกคนแผ่แผ่วงรับแผ่วงรับแผ่วงรับ
ไฟไฟรอเพื่อนไฟ
มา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 รอรอซ้อนรอ
เฮ้ยใครไปเรือใครไปเรืออุ้ยไหวนะ
เติมเติมเติม
เฮ้ยไม้ตายเขาตายเขาตาย
มามา
เขาตายเฮ้ยตายไอ้เหี้ยออก
ตายเยอะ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 
มึงเอาศพเดียวหลุย
ฟังกูมันตายเยอะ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 ตายดิ
เออ โอ้โห
เอาตกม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 าเอาตกมาตายเยอะมันตายเยอะไปตั้งโซนไปตั้งโซนไปตั้งโซนฟังกูไปตั้งโซน
เยอะในวอลเยอะมาก
มาโซนมาโซนมาโซนไปตั้งโซนไปตั้งโซนไปตั้งโซนมันตายเยอะมันตายเยอะ
ไปตั้งโซนไปเอามาเอามา
อย่าไปตั้งโซนเอ้ยไปตั้งโซนไหวเอาศพมาเอาศพมาเอามาเอามามาดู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 มาไหวไหวกูแล้วกูแล้วฟังกูกูแล้วฟังกู
ภาพเดิมภาพเดิมเลย
กลับมาเยี่ยมกลับมาเยี่ยมมาดูมาดูมาดูมา ไหวแล้ว
ภาพเดิมเลยเหมือนเอ็มดีเลย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไปเรียมาไปเรียมาไอ้สัตว์ไปเรียมาไปเรียมาไป เลียมาให้หมด
เลียมาไปเลียมายัง
เลียมา
ไปเลียมาให้หมดมึงไปเลียมาให้หมด
ไปเลียมาให้หมดไปเลียมา
มึงไปเลียมาให้หมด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 
ไปเลียมาให้หมดเลีย เลียมาให้หมด
โดนตรงนี้แพ้ตรงนี้
เยี่ยเสี่ยวมึงไปเลียมาให้หมดกูบอกว่ามึงให้ไปเลียมาให้หมดไงเยี่ยเสี่ยวเว้ยตัด
ไป
โอ้โหไม่มีอะไรจะพูดแล้วอย่างเงี้ย
ตายตีนตายตีนตายตีน
ตายตีนตายตีนตายตีนเฮ้เฮ้เฮ้ตายตีนตายตีน
โอ้โหเสียงไม่อย่างลั่นอ่ะดูเดี๋ยว
พอพอพอไปเลีย
มาให้ผมอยากเจอ
หมดเอาเฮ้เฮ้เฮ้ ผมอยากเจอของแข็ง
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้หลุยไม่น่าแพ้แจกสกอร์มันเลยอ่ะ
ไปออกออกออกดีด้วยเพื่อนดีด้วยดีมา
โอ้โหไอ้เหี้ยซ้ำรอยประวัติศาสตร์
ต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อ
ไอเฟกออกมาไอเฟกออกมาออกมาออกมา
ต่อไม่ต่อต่อไม่
ฟัง
ใจแม่งมานะเพราะไอ้หลุย
ต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อ
เสียงกูฟังเสียงกู
ต่อ
โดน
ต่อก็ไปสภาต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามา training มานะผมไปเอาเงินแป๊บนึงนะคนดูผมขอเข้าไปเอาเงินกับไดมอนด์เฮดก่อน
ขนาดเลียมายังแพ้ไอ้
คือตอนแรกมันไดมอนด์เฮดเขาแทงแทงตัวเองอะ แทงตัวเองอะครับคนดูอ่า
จอก
เขาแทงตัว
แข่งเช่าไปสภา
ตัวตัวเจ้าของเองอะสิบ เอ็ม แต่ทีเนี้ยไดมอนด์เฮดคนไม่ครบเว้ย
มาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ผมก็ไม่รู้ว่าคนไม่ครบเขามาขอยกเลิกผม
เลียมาไปดิเลียมาก็แพ้ ไอ้โง่เลียแกงเช่า
ก็แพ้ ไอ้โง่เรียแกงเช่าเรียมาก็แพ้ไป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 
แกงเช่าคอยแกงเช่าแกงเช่าควยอะไรอ่ะ
โง่ไอ้ควายแกงเช่าแกงเช่าคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะต่อเปล่าต่อเปล่าขึ้นมา
ต่อเปล่า
ต่อเป้าต่อเป้า
มามาเฮ้ย
ต่อเปล่าคุยต่อเปล่า
เป้า
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย
คุณบดีเหี้ย
เออ
ไอ้ต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่า
อุโมงค์ห้าสี่ไอ้เหี้ย อุโมงค์นี่เฮี้ยนจริงกูบอกแล้วอะอุโมงค์อุโมงค์เนี้ยอุโมงค์เฮี้ยนใครใครเป็นคนเลือกไฟอุโมงค์วะ
ไปดิ ไป
ไดมอนด์เฮดไม่ถูกกับไฟอุโมงค์แบบนี้นะเว้ยไฟไฟสุดท้ายอะ เฮ้ย เฮี้ยนจริงไฟเนี้ย
แกตะกอด้วยเฮีย
เดี๋ยวผมไอ้น้องน้องชายไอ้คนที่ดูพี่อยู่อะที่เดี๋ยวรอพี่ก่อนนะพวกโอเว่นพวกไอ้สอดเสื้อรอพี่แป๊บนึงนะพี่ขอไปเอาเงินก่อน
ฟังนะฟังฟังฟังไม่ไม่ฟัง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 ยังไม่ไปนอน
ผมเสียน้ำสองไฟแรกอะไฟแรกผมโดนว่ะผมโดนประมาณสาม
มาหน้าไฟกันด้วยตื่นแล้วมาตื่นแล้วนะ
เอ็ม แล้วก็ไอ้น้องนั้นมันมาแทงไดมอนด์เฮดอะมันแทงตัวมันเองอะสิบ เอ็ม งงไหม เออไปมาปุ๊บ แม่งมาขอมาขอยกเลิกผมงงเลยไอ้เหี้ย
ช้าช้า อย่าช้า
มาขอยกเลิกบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นผมก็เลยไม่ให้ไปมาผมก็เลยให้อ่ะมันบอกสงสารผมหน่อยพี่อ่ะ สภาพแก๊งผมก็เป็นแบบนี้สงสารผมหน่อย คนชื่ออะไรวะมานูเอลอะไรสักอย่างอ่ะคนชื่อมานูเอลอาบาอะไรอ่ะ สภาพแก๊งผมก็เป็นแบบนี้อ่ะพี่ช่วยผมหน่อย ผมบอกว่าอ่ะก็เลยลดให้เหลือห้าเอ็ม
ไม่ไม่วีรกรรมแกไอ้เหี้ยนี่ไปยืมตัวมากี่รอบ
ได้เยอะกว่าเสียใช่ใช่ใช่แล้วก็มีคนแทงมาอีก five M
ล่าสุดไปยืมตัวมาก็มาแพ้สเต็ปโหดยืมตัวมาก็มาแพ้กูอีกกระจอกหน้าด้านแบบ
เลิกเถอะพวกไฟแรกอ่ะเออจริงๆนะ
เอาไปไป